จากที่ทั้งคู่ท้ากันไปท้ากันมา งานนี้ต้องมาดูกันค่ะ ว่าใครรู้ใจใครมากกว่ากัน พร้อมแล้วก็ไปช็อปที่สยามกันเลยค่ะ
คู่นี้เนี่ยเขาเถียงกันตลอดทางว่าใครจะรู้ใจใครมากกว่ากัน พิสูจน์ไม่ได้นอกจากเกมนี้เท่านั้น โอเคกติกาเดียวกันนะครับให้วาดรูปตามโจทย์สำหรับโจทย์ข้อแรกของเรานะ
ครับผม
ให้กันวาดรูปสัตว์ที่เกลียดครับ
ได้
ได้ยัง
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เฮ้ยแต่ผมว่าเดี๋ยวผมขอถอดเสื้อข้างนอกออกกันดีกว่า เดี๋ยวจะแบบไม่รู้สึกเอา
เมื่อต้นรายการทั้งคู่ไม่ยอมกัน คราวนี้มาวัดกันไปเลย ว่าทั้งคู่รู้ใจกันขนาดไหน ระหว่างน้องกันและน้องมาร์ค
พร้อมไหมมาร์ค
พร้อมครับ
เปิดรูปที่มาร์ครู้สึกฮะ เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ
อะไร
คิดให้มาร์คดูรูปที่ตัวเองวาดแล้วทายดูซิว่าน่าจะเป็นอะไร
คือว่า
อะไรวะ
มันคืออะไรคะเขาให้เขียนสัตว์นะคะไม่ใช่อักษรไทยนะคะ
คือผมไม่รู้ว่า
พี่มองไปขอไข่อ่ะ
ใช่ผมก็มองไปขอไข่เหมือนกันพี่ ผมว่านก
นก
จากส่วนไหนที่เราคิดว่าน่าจะบอกถึงความเป็นนก
รู้สึกนะว่าอันนี้คือสองขาของนก
อ๋อ
แล้วอันนี้คือปากครับ
ก็คือเขาวาดนกแหงนขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
โอเคอันนี้คือคิดว่านก
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นถึงเวลาเฉลยแล้วค่ะพี่กัน
สัตว์ที่พี่กันไม่ชอบที่สุด นั่นก็คือ
มันคือควายครับผม ควายครับผม
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ผมมาเป็นคนที่ไม่กลัวสัตว์อะไรเลยแต่ว่าแบบเราอ่ะถ้าถามว่าไม่ชอบเกลียดไงเราเกลียดควายไงเพราะว่ามันเป็นคำด่าด้วยที่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคำ
แต่อะลองเปิดสองรูปมาดูด้วยกัน
มีความใกล้เคียงกันไหมที่วาด
มีความใกล้เคียงมากๆ
ไอ้ขอไข่เนี่ย
ที่เหมือนมาก
เขามีกอไก่ขอไข่ให้ผมขอควายต่อ
เขาแต่พี่เผือกให้เดาข้างเดียวไม่ได้ต้องสลับกัน
ครับผม
พร้อมหรือยังพร้อมครับพร้อมนะสำหรับโจทย์ของมาร์กนะ ให้มาร์ควาดผลไม้ที่ชอบทานที่สุด ถ้าพร้อมแล้วมาร์ควาดเลยครับ
ได้ครับ
ถึงเวลาพี่ชายที่แสนดีอย่างพี่กันจะเดาใจน้องมาร์คแล้วค่ะ
กัน
ครับ
เปิดภาพที่เรารู้สึกเชิญ เราคิดว่าเป็นผลไม้อะไรกัน
ผมฟันธงเลยครับมันคือกล้วย มันคือกล้วย
ส่วนไหนที่บอกว่าเป็นกล้วย
อันนี้เป็น ใบครับผม ที่เขาฝนผมคิดว่าน่าจะเป็นใบของกล้วย
ใบกล้วยเลยเหรอโอเคมาดูรูปที่มาร์ควาดว่าจะเป็นกล้วยพร้อมใบพร้อมความสมบูรณ์แบบของภาพหรือไม่
ครับผม
เปิดเลยครับ
ครับ
เอ้ย
เป็นกล้วยถูกต้อง
ถูกต้อง
ก็ได้ไปพิสูจน์แล้วนะคะถึงความรู้ใจของคู่นี้นะคะแต่ว่าเรื่องเสื้อผ้าเขาจะรู้ใจกันขนาดไหนนะคะไปจัดกันต่อเลย โอเคนะ ผัดกันเลือกให้กันอยู่ในร้านเดียวกันก็โอเค แต่ทำไมไม่คุยกันซะหน่อยเลยอ่ะ
เหมือนเลือกให้ตัวเองแหละ
มีสงสัยตา
เอา
เดี๋ยว อันนี้ผมมาเลือก
แม่อันนี้พี่เลือกก่อนไง
อันนี้ผมจับ
ตกลงพี่
ตกลงคือผมเอา
พี่อัพมาร์คเอาก็คือพี่อะเลือกให้มาร์คไง
ไม่หมายถึงว่าเอาคือผมมาเลือกให้พี่ไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อะเอาอันนี้ให้มาร์ค
สรุปใครเลือกให้ใครเนี่ย
จะมาแย่งกันทำไม
เหมือนกัน
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหาถนนข้าวสารก่อนนะหาการ hang out ที่ถนนข้าวสารก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นชุดที่แบบ match ได้ง่าย เข้ารอบ แล้วก็ที่พี่กันนะเป็นคนที่แบบ แต่งตัวจัดอยู่แล้ว accessory หรือเสื้อผ้าเขาเยอะอยู่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเสื้อคลุมตัวเดียวน่าจะเอาไม่อยู่ นะฮะ เสื้อยืดข้างในผมว่า ขอลองสีขาวก่อนเพราะผมอะคิดภาพไปว่ากางเกงจะเอาเป็นสีขาวฮะเพราะว่ามันจะดูแบบดูไม่กลืน ทั้งหมด3ตัวเลือกแล้วนะครับผมสำหรับเสื้อด้านใน
ถือว่าเข้าใจคิดเพราะข้าวสารมืด
อ๋อแต่งสว่างก่อน
ผมว่า ยังไม่ได้ ผมว่าเนี่ยแหละฮะมา นี่เราก็ได้ท่อนในกับเสื้อคลุมแล้วฮะ
ผม เลือกชุดที่ จะไปถ่ายแฟชั่นที่เยาวราชก่อน อยากให้เป็นสีเขียวครับผมจริงๆมันมีเรื่องราวอยู่สีเขียวไม่ได้ match กับ ตัวสถานที่หรอกแต่ว่าคือถ้าย้อนกลับไปประมาณ2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยงานแรกที่ผมออกคู่กับมาร์คและเป็นงานใหญ่จริงๆอะวันนั้นเป็นวันที่ เราสองคนอะใส่ชุดสีเขียวเหมือนกัน ซึ่งตัวแรกก็คิดไว้แล้วว่าจะเป็น
โอ้ยจำ detail
ชุดแนวเขียวมันตัวนี้ไอ้แล้วก็เป็นกางเกงตัวนี้ครับผมใช่ไหมนี่เมื่อกี้ดูไว้สีคล้ายๆกัน นี่ยังคิดว่ามันน้อยไปอยู่หรือเปล่าอยากให้มาร์กมาลองเหมือนกันแต่ว่าอุ้ย
แต่นี่ยังชุดข้าวสารไม่จบเลย
ต้องไม่ให้มันเห็นเดี๋ยวมันเซอร์ไพรส์
น่ารักจังโถ
เขาเป็นคนที่ ซีเรียสเรื่องการแต่งตัวมากๆพี่กันนะ แต่สมมติถ้าเลือกไม่ถูกใจยังไงเขาคงไม่ว่าผมหรอกเพราะผมน่ารักกับเขาอยู่แล้วแหละ เพราะผมน่ารักกับเขาอยู่แล้วแหละ
และหยอดกันเนี้ยเหรอ
นี่แหละท่อนล่าง
โอ้ตายแล้ว
ได้แน่นอน การไป hang out นะฮะการไป hang out เราต้องมีกระเป๋าที่แบบ เท่ๆมีดูมีภูมิฐานหน่อยผมว่าอันนี้ได้นี่ฮะมีสร้อยด้วยไป match กับชุดพอดีฮะจัดไปเลยดีกว่า ได้ครับ
จริงเท่านี้ควรหาแบบ accessory ใส่เพิ่มเนาะ accessory นิดนึง มาร์คใส่หมวก ให้มันใส่หมวกดีกว่า
ผมมองรองเท้าเป็นสีดำไว้ฮะ ผมว่าคู่นี้ได้ ครับผมก็ที่เลือกเป็นชุดนี้นะครับผมเพราะรู้สึกว่า ชุดนี้เป็นชุดสำหรับการไป hang out ที่ถนนข้าวสารมีเป็นเสื้อคลุมนะครับผมที่แบบเป็นทรงตรงมีการแบบ crop ช่วงเอวนิดนึงแล้วทำให้ดูแบบตัวผอม ส่วนพี่กันเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนครับ
น้องมาร์คนำพี่กันไปก่อนหนึ่งชุด ต้องมาดูว่าพี่กันจะตามทันหรือเปล่า สักครู่เดียวค่ะ
พี่อะ รู้ใจเสมอ
เดี๋ยวพี่คอยดูชุดผม
มั่นใจอะ